ไอยอนตั้งใจละ
ว่าจานเจกูว่าจานเจตายคนแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอตัวดีๆเถอะ ผมจะไม่ขยับตัวเยอะแล้วผมจะ
ขอตัวที่มันแบบ
ล็อกเครื่องล็อกเครื่อง
ล็อกเครื่องเรื่องปกติยอน
จะเต๋ววะเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วผมเห็นพี่เอก
เงียบจัด
หัวใจ
แล้วผมเห็นพี่เอก
เงียบ
มันเงียบจังวะ killer เชียร์แถบเฮ้ยไมเคิลไมเคิล
เออ อื้อหือ
ไมเคิลขั้นหนึ่งด้วยเอ้ยไม่รู้ว่า
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขั้นหนึ่งหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันขั้นหนึ่งอยู่ ไอ้ที่เป็นเรื่องแล้วไมเคิล เฮ้ย
ผมว่ามันจับแทงนะเนี่ย มันมี
เราอยากให้มันเห็นออร่าเลยเด็ด
ล็อกเครื่องเนี่ย
ไมเคิลไงแม่งเดินหน้าขาวเข้ามาในห้องผมเมื่อกี้
มันอยู่ตรงไหน
แม่งเอ้ยผมออกตู้จังหวะนี้มันเห็นผมแน่เลย
ไม่เห็นย้อน
ผมดูขวาบนชั้นสองอะ
โห
ขอร้อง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 
หมอกแม่งหนาจัด <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลยกู
ขอร้องขอร้องขอร้อง ขอร้อง ขอร้องขอร้อง เฮ้ยผมได้ยินเสียงมันหายใจพี่ขวาบน ชั้นสอง
อืม
มันอยู่ขวาบนเหรอ
ไม่ได้ยินแล้ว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 
กูย่อพัง แอบ
เฮ้ยปลาบอกหมูเด้ง
เอ้ย
ทำรูปกระดิกนั่นน่ะมันเงียบด้วยไง
ขากันสิอ่ะทำไมเงียบจุงเว้ย
หมูเด้งหมูเด้ง
ไอ้เหี้ยจะกูได้ยังไงวะ
ง่ายไง
โอ้ยเหี้ย
คนเจ้าชู้ที่มันก็
มัน
กูได้
อยู่แล้ว
เจอคนเจ้าอยู่
ยังไงเนี่ย
เมื่อกี้ต้นเกมมีคนบอกว่าอะไรนะ
ไม่ผมให้มาดูดผมให้มาดูดไงผมให้มาดูดเป็นขั้นหนึ่งไงพี่แอบกันง่ายๆนึกออกป่ะพี่
เอ้ยเอ้ย
ไม่น่าใช่นะ
เห็นไหมนี่เราแอบกันง่ายแล้ว
โอเค
เฮียกูต้องแอบใกล้ตู้แล้วเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ย
อืม บันเทิงละ
ถูกครับ แล้วมันไปแล้วไงมันไปแล้วมันไปเอาผมแล้วครับเอาละ
มันก้าวข้าวแล้วแน่เลยพี่
อืม
เอาแล้วมันไปแล้วนะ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 
เจให้มันดูดอ่ะ
ไปไหนวะนะ
ผมยังไม่ตายผมยังไม่เจ้าชู้นะผมยังไม่ตายนะ
แจก
อันนี้ผมถือว่าผมไม่เจ้าชู้นะ ไม่หัวใจมันจะได้ดังไงเราจะได้แอบมันเนียนขึ้นนึกออกปะมันเป็น step
ไม่ต้องพูด
ที่พี่ผมคิดเอาไว้แล้วผมมองก้าวข้ามความเจ็บปวดไปแล้ว3ก้าว เนี่ยหลุดละหลุดละ
เย้ย
พี่เอกพี่จะเดินไปไหน ปั่นไฟ
เปิดไฟ
เดี๋ยวมันมีเหยียบออร่าพี่ไปหาแตะเครื่อง
มันมาว่ะ
เอาแล้ว
มันมาย้อน
หัวใจมันดังนะหัวใจมันดังนะระวังนะผมถือว่าผมเตือนแล้วนะ
เหยียบเครื่องปะน่ะ
กูเดินเข้ามาข้างในแล้ว
โอ้ย
มันดื้อเครื่องมันดื้อเครื่อง
โอ้โหเรียบร้อยมันเห็นพี่เป็นตัว
เปิดตู้เปิดตู้
เปิดตู้หามันลื้อไง
มันเปิดตู้แถวนั้น
กูได้ยินเสียงใคร
ผมถือว่าผมยังใจเดียวอยู่นะผมถือว่าผมยังใจเดียวอยู่นะ นี่เสียงอะไรต่อ ก็แก๊กก็แก๊กเหรอ
ได้ยินเสียงใครอะเอะอะอยู่ แน่ ปลาหมอหมูเด้งอยู่ใกล้กูเลยอ่ะ
อะอึอะอึ
เอาหมอหมูเด้ง
<laughs> กูได้ยินเสียงใครแขอะไร
ไอยอนมันอยู่ข้างนอกเหรอ
ผมเห็นพี่อยู่ในตู้เนี่ย
เอาไม่เห็นคุณทำไม มึงต่อยบอลเหรอ
<chuckles> ผมก็ใส่มองเพื่อน
อือฮึ
มองเพื่อนปลอดภัยกว่ามองผีเยอะ ไหนวะเสียงหัวใจไม่เห็นมาเลยอ่ะพี่
หัวใจมันก็เงียบขั้นสองมันก็ยังถือว่าเงียบอยู่ไง
ไปไหน
ให้ตายก่อนเจ้าชู้นะผมบอกแล้ว
ถ้ามัน เอ้ย ถ้ามันเจอมันแทงแน่พี่มัน99เลยพี่จีให้มันดู
99 อะไรมันดูดพี่คนเดียวมันไม่99ตามหลักแล้วอะ
ทำหลักกิโลเมตร
มันเดิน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 รื้อยับเลยเดินรื้อยับเลย
ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
อยู่เหนือห้อง ห้อง basement อ่ะพี่
เฮ้ยมันอยู่ห้องสมุด
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ย
เปิดตู้ในห้องสมุดข้างบนข้างบน
ข้างบนเหรอพี่ ไอ้เหี้ยเจอผมมันเนี่ย ผมอยู่ห้องสมุดอยู่ข้างล่าง
ย้อน
อยู่หลัง บันไดเนี่ย
กูแอบ กูย่อพัง
ย้อนเนียนๆย้อนเนียนๆนิดนึงเนียนๆนิดนึงเนียน
เฮ้ยมันอยู่ตรงมันกำลังมองมันมองลงมาตรงกลาง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ๆมองตรงกลางนะ
เสียงหายใจแม่งชัดจัดอะ
ใช่ใช่มันอยู่ห้องเคมีห้องเคมีห้องเคมีแล้วมันมองทางลงตรงกลางอ่ะ
ผมได้ทั้งคืนอ่ะ ผมอยู่ตรง ห้องสมุดป่าวะอันนี้คือห้องสมุดมาข้างๆห้องสมุดปะ
เฮ้ยพี่เอก
ห้องสมุดเป็นอะไรพี่ด่านเนี่ย
ขวาบนพี่ขวาบน
ขวาบนนี่
ขวาบนผมน่าจะอยู่ ซ้าย
เคมีบนกลาง
ซ้ายล่างซ้ายล่างชั้นสอง
ซ้ายล่างก็เบี่ยนเบนแล้วพี่ พี่เอกเดินให้ทั่วเลยมันไม่เจอได้ไง
มาดิ
เดินให้ว่อนเลย
ไมเคิลมันขึ้นขั้นสองแล้วหัวใจมันก็ดังเราก็ play safe กันนิดนึง
<laughs>
เราก็ play safe กันนิดนึงเฮ้ย
กูไป
เหมือนซ้ายล่างหัวใจจะแดนนิดนึงว่ะ
ซ้ายล่างเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่กล้าขยับ
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เชี่ย
มันอยู่ไหนแจ้งจุดหน่อยดีไม่มีใครแจ้งจุดเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนอยู่ซ้ายล่างว่ะพี่ผมไม่รู้ว่าอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองไง
อันดี
เหมือนอยู่ซ้ายล่างเลยว่ะ
ๆพี่เอกเดินไปดูหน่อยพี่
เดินให้
เฮ้ยมันเหมือนมันเดินอยู่ซ้ายล่างอะผมไม่รู้อยู่ไหน
ไอ้เชี่ย
เต่าเจ้าชู้
มัน มันไปตรงกลางแล้วมันไปตรงกลางแล้ว
ชั้นไหนชั้นไหน
ตรงกลางตรง
ชั้นล่างพี่
ชั้นล่างเดี๋ยวพี่ตรงกลาง กูแอบตู้ตุงตุงไงล่ะ
ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่าง มันลงไปห้องวี
มันไปรื้อห้องวียังไง
หาห้องวีดีนะกูขึ้นมาแทนตะกี้กูตาย กูไป
ไอ้ว่าเดินอยู่กลางถนนกลางทางอ่ะพี่เอกเหรอ
ผมดิ
เขาตู้ตุงตุง move ตลอดครับผมมี movement ตลอดนะผมไม่อยู่กับที่นะ
เอาตู้
ผม move
แอบ
เล่นแอบครับ
ตลอดผมโดนทุกเกมวันนี้ผมไม่ move แล้ว
ดีนะออกมาแล้วตะกี้คือผมจับเซนส์มันได้ว่ามันนานเกินไปเดี๋ยวลองไปเช็คใต้ดินหน่อยรู้ไง
ผมแม่
รู้
ใครตายก่อนเจ้าชู้
เอ้ยมันอยู่แถวขวามันอยู่แถวขวา
เฮ้ย
ขวาไหนพี่ขวาล่าง
อยู่แถวขวา basement อ่ะอยู่แถวล่างอ่ะมันไม่อยู่แถวล่างอ่ะ
ขวาบน เฮ้ยมันขึ้นมาขวาชั้นสองชั้นสองมันขึ้นมาชั้นสองละขวานะตอนนี้น่าจะเดินไปขวากลางชั้นสอง กูลงไปชั้นหนึ่งบ้างดีกว่าอยู่แต่ชั้นสองมันอันตรายยังไงไม่รู้ เอ้ยเอ้ย
อยู่ตรงผม
เฮ้ยขวาบนพี่หัวใจขวาบน
โอเค
หายไปแล้ว
โอเค
โอเค
หายแล้วหายแล้ว
ผมอยู่ซ้ายล่าง
หายไปแล้วนะหายแล้วนะ
ผมอยู่ซ้ายล่าง
หืมไม่ยอนอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ขวาบนแต่อยู่ข้างล่าง อยู่ห้องสมุด
กูปั่นไฟแตกกูปั่นไฟแตกล่อมันกูปั่นไฟแตกล่อมัน
ปั่นไฟแตกซะด้วย
อ่า มันไฟแตกคม
เชี่ย
ใครมันโดดลงมาวะพี่เอกเหรอ
เฮ้ย ไอ้ จานมันมาแน่ตรงเนี้ย
พี่เอก
แอบ
กูไม่ดีละ
อยู่ข้างบนจามอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนจามอยู่ข้างบน
กูรีบมูฟเลย กูรีบมูฟเป็นทูมูฟเลย
ผมมูฟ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 
มูฟ
มันอยู่
เขาตู้
ด้วย
ข้างบนมันอยู่
ตุงตุง
มูฟด้วย
เขาตู้ตุงตุงแค่นั้นแหละ
มูฟด้วย
มันอยู่ข้างบนจามมันอยู่ข้างบนห้องเปียโนอ่ะผมไปปั่นไฟแตกห้องเปียโน
โอ้พี่ ใช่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 แม่งลื้อเฮ้ยมันเดินพี่มันเดินมาทางพี่มันเดินมาทางพี่
อยู่ตรงกลาง
ผมปิดประตูนะ
ไอ้เชี่ยตรงนี้
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางไปขวาล่างไปขวาล่างชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งขวาล่างชั้นหนึ่ง
ขวาล่างชั้นหนึ่งผมอยู่ซ้ายล่าง
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วกูปั่นไฟป่วนนะ
ขวาล่างชั้นหนึ่งผมอยู่ขวาบนชั้นสองไม่มีทางที่มันจะเจอผมได้
เออมันปั่นแบบว่าใครเดินผ่านข้างไหนแล้วปั่นนะมันก็จะหาเว้ยพยายามปั่นเดินผ่านขึ้นมาปั่นไว้อะ
เฮ้ยพี่มันเหมือนมันจะเจอผม
ผมปั่น ไม่เจอไม่เจอย้อน
อยู่ชั้นบน
มันอยู่ชั้นไหน
ย้อนเนียนๆหน่อย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ชั้นบนชั้นบนขวาบนไม่เจอไม่เจอ
มันอยู่ชั้นไหนยอน
ไอเต่าระวังนะเต่า
โอ้โหมันหันหน้ามาหาผมเลยตะเกีย
หน้ากากมันบังไง
มันมีกั้นหน้าต่างด้วย มีกั้นหน้าต่างด้วยขวาบนชั้นสองไม่เห็นแล้ว ไม่รู้แล้วอยู่ไหน
กูลงห้องวี
พี่อยู่ซ้ายล่างนะ พี่อยู่ซ้ายล่าง
กูลงห้องวีต่อ
ขวาบนชั้นสองเหรอมันเดินไปลายไหนย้อน
มันไม่รู้พี่ไม่เห็นแล้วแต่เมื่อกี้มันเห็นผมเป็นตัวแต่มันไม่เห็นได้ไงไม่รู้
ปิ่งคิวเลอร์52คนไทยเปล่าวะ
มีกั้นหน้าต่างด้วย
กันหน้าต่างด้วย
ล็อกเครื่องกั้นหน้าต่าง อ้าว
ไปเลยละกันกูไม่อยากเล่นแล้วไง
แบบนี้สิวะมันถึงสำเร็จมันต้องแบบ
เออ แม่งแมงมุมว่ะ
คนไทยเลย
โอ้โหมันกลางไม้กางเขนเลยว่ะดูดิ ไอ้ต่ำมันรู้รูปโปรไฟล์มันเลย
มันต้องแบบนี้
แม่
ซ่อนแอบมันต้องแบบนี้มันต้องแอบแบบให้มันออกเกมมันหาใครไม่เจอมันต้องแบบนี้
มันก็หงุดหงิดมันก็หงุดหงิดโอ้ยเอาขั้น3มาด้วย ขั้น3ตลอดเวลาไม่ได้เล่น
อื้อฮือ
แล้วมันออกไปเลยว่ะมันออกจากล็อบบี้ตรงนี้ไปเลยว่ะไม่คุยด้วย
อ๋อไม่คุยไม่คุย
แม่งน่าจะร้อนจัดอยู่อะ
ไม่เสวนา
น่าจะร้อนจัดๆอยู่อะ
แม่งเอ้ย
ร้อนดิเพราะว่าร้อนแบบร้อนมากอะหาไม่เจอยังไงก็ไม่เจออะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ตอนนี้มันเข้า Facebook ไปแล้วนะกำลังเข้า Dead by Thailand ดราม่า
<laughs> โอ้ยสำเร็จแล้วเว้ยออกเกมแล้วเว้ย
เปลี่ยนด่านนะพี่
เปลี่ยนด่านปะ
ลุย